ก็ชอบถนนตรงนี้เลยครับ แม่งอย่างเรียบ แต่ไม่รู้ว่าจะพังเมื่อไหร่เนอะ วันนี้จะเป็นการซ้อมแบบเน้นโซน2นะครับ หลังจากที่เมื่อวาน ซ้อมแล้วพัง ที่300วัตต์6นาทีแล้วเจ๊งนะครับ พังพินาศก็คุยกับโค้ชบาสนะครับว่า คงจะยังแบบซ้อมเซตหนักแบบนั้นไม่ไหวนะก็กลับมาเน้นโซน2เหมือนเดิม แต่ว่าจะต้องเพิ่มความยาวของมันเข้าไปนะครับ ก็คือเหมือนกับว่าเน้น endurance ก็คือต้องใช้เวลาบนจักรยานมากขึ้น นะก็คือต้องปั่นนานขึ้นแหละ ไหนอธิบายเป็นวิชาการเชียว โอเคก็เดี๋ยว ก็มาดู ตอนหลังซ้อมเสร็จนะครับว่าเป็นยังไงนะ เฮ้ยนี่ก็เหมือนแบบ หญ้าสีอย่างนี้เหมือนยุโรปนะ โธ่ บรรยากาศ เหมือนประมาณว่าอยู่ เมืองสเตฟฟอร์ดไชร์อะไรเงี้ยนะครับ แบบ มีความยุโรปนิดหน่อย <laughs> ตรงนี้เป็นแถวแบบ อารมณ์แบบว่า ลำปางน่านอะไรอย่างงี้นะครับแหม สถานีเศรษฐบุตรบำเพ็ญ รถอย่างเยอะ นี่คือร้านธรรมดีนะครับ มีและเอ้ยมีกาแฟและชูครีม แล้วก็จะมีน้องเฝ้าร้านอยู่ เอ้าไม่กินเลย นี่คือเจ้ามังคุดนะครับ เจ้ามังคุดที่ไม่สนใจอะไร ตอนนี้เราก็กลับมาเส้นพระโขนงแล้วนะครับ โอ้ยเสียงดังเหลือเกิน วันนี้เหมือนคนยังไม่ได้ เริ่มกลับมาทำงานเท่าไหร่นะครับ <coughs> ก็ รถยังโล่งอยู่ปกติเส้นพระโขนงนี่ต้องแบบรถติด นะต้องซอกแซก มุดตามรู อันนี้ก็ยังถือว่าโล่งๆนะครับ มันก็ไม่จริงไม่โล่งหรอกแต่ว่าไม่ติดอะแหละ นะฮะ นี้ ทำได้โอเค นะ แล้วก็ได้ปั่นนานๆหน่อยนะครับ เกือบ3ชั่วโมงครึ่ง100 กิโลเมตร นะเดี๋ยวเราก็ไปดูว่า ผลที่เราซ้อม โซน2วันนี้นะครับมันเป็นแบบไหนนะครับ
โอเคมาดูที่ซ้อมไปนะครับ การบ้านจากโค้ชบาสนะครับ คืออันนี้จะปรับการซ้อม ใหม่หน่อยละเพราะว่าการทำเซตหนักๆนี่คือร่างกายผมยังไม่พร้อมนะ เน้นโซน2นะครับ แล้วก็เพิ่มระยะเวลาในการปั่น3ถึง3ชั่วโมงครึ่ง อันนี้ก็จะได้ เกือบ3ชั่วโมงครึ่งนะ ก็ระยะทางก็ได้ถึง100นะครับ จะเป็นเซต20 นาที 6 ครั้งที่โซน2นะครับ ตอนนี้จะเป็นโซนหัวใจนะครับ พักเซตละ10 นาที คือหัวใจโซน2ผมเนี่ยมันจะอยู่ประมาณ148ไปจนไม่เกิน158นะครับ คือบาสเขาก็จะพยายามบอกว่าอย่าให้เกิน155หรือ156แถวๆนี้แหละ ต่ำกว่านั้นยิ่งดีนะครับ ก็ไปปั่นคุมโซนหัวใจ ทีนี้ <coughs> ครั้งแรกก็ทำเป็นเซตนะครับ20 นาทีพัก10 นาทีครั้งแรก อันนี้เราดูกันแต่หัวใจล้วนๆเลยนะ ก็148นะครับ ครั้งที่2 151ครั้งที่3 147ครั้งที่4 153ครั้งที่5 150ครั้งที่6 149ก็คือจะเฉลี่ย ก็จะอยู่ใน โซน2นะครับ คือจริงๆแล้วเนี่ยมันก็มีกระโดดโซนแตกไปบ้าง นะ เพราะว่า บางจังหวะคือผมปั่นข้างนอกนะครับ อันเนี้ยถ้าดูเนี่ยนะ เนี่ยตรงเนี้ยจะเป็นสุวรรณภูมิก็สกายเลนเนี่ยผมจะไม่ได้เข้าไปครับ คืออันนี้คือวิ่งเลียบรันเวย์แล้วก็เลี้ยวออกไปเลย มีมาวนตรงนี้หน่อยที่เป็นแถวลานจอดรถ นะครับ คือออกไปข้างนอกเนี่ยมันก็จะมีการต้องวิ่งหมายถึงปั่นแซงรถบ้าง ขึ้นสะพานบ้างมันก็เหนื่อยนะครับ หัวใจก็ทำงานมันก็จะโซนมันก็จะเกินโซน2ไป แต่ว่าโอเคพี่ผมว่าโดยรวมก็ไม่แย่ นะครับ อันนี้ก็ความเห็นส่วนตัวนะ โดยเฉลี่ยทั้งปั่นทั้งหมดก็อยู่ที่หัวใจอยู่ที่143นะครับ Max Heart Rate ก็171ก็โอเค พัฒนาฝึกซ้อมกันต่อไป นะฮะ